รักคาราบาวฝากเบียร์คาราบาวไว้ด้วยนะครับ พบกับคาราบาวครับ
มาคนเดียวป่ะ ขึ้นชื่อมา
นะครับ มาดูพี่แอดฮะ เราไปเต้มาดูพี่แอดหน่อย
เลยนะครับ มาดู
ครับผมสวัสดีครับ
พี่แอดคาราเบลครับ
เป็นไงครับรู้สึกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ ได้เจอพี่แอดตัวจริง
ตูทางเข้าครับ
มาดูพี่แอดคาราเบลครับ
รอคิว รอคิว รอคิวครับ คิวยาวเลย
แม่ด่าไหมแม่ด่าไหม
ไม่น่าด่าครับ
<laughs> บรรยากาศ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวสุรินทร์ครับ
เปียดขึ้นแล้วฮะ ขึ้นแล้วฮะขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
นี่แหละครับ
เขาปล่อยเข้าแล้วเขาปล่อยเข้าแล้ว ยังโหดยังโหดยังโหด เล่นแล้วครับเล่นแล้วแอดเล่นแล้ว เฮ้ย เราเราเราจะเต้นดีไหม ไม่รู้กลัวไหม เฮ้ย เราเราเราจะเต้นไหมเต้นเต้นไหมเต้นไหม
กลัวเลยเหรอ
เดี๋ยวไปเต้นใกล้สองหอคาราบาวเลย คาราบาวมาเลย วันนี้
ยังยังเงียบอยู่ใช่ไหม ยังเงียบอยู่ใช่ไหม ยังไม่กระเตื้องเลยใช่ไหม ยังเงียบเลยฮะ ยังเงียบยังเงียบยังเงียบ มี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 เริ่มขยับแล้วมีเริ่มขยับนิดหนึ่งแล้วเริ่มขยับแล้ว มีมือมีมือแล้ว เริ่มมีมือแล้ว
ขวาก็ขาวซ้ายก็แน่น
เริ่มอยู่ไม่ได้แล้วเริ่ม
เอาละครับเอาละครับ
เริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว
รายงานสดจากหน้างานครับ
รายงานสดจากหน้างานครับ ตอนนี้ก็ รายงานสดครับตอนนี้ สถานการณ์ก็เริ่มอยู่ไม่ได้แล้วนะฮะ จะเต้นหรือไม่เต้นอีกเนาะ ไม่ดีไหม อย่าห้ามดิอย่าห้ามดิ
ฮะ
อย่าห้ามดิอย่าห้ามดิ
เอาอย่าห้ามโอเคโอเคครับ
ออกแล้วครับออกมาแล้ว
เอาละครับ
ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว
ชุลมุนเมื่อกี้หนักมากครับ
ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
ไม่ไหวครับไม่ไหว
ปวดขี้อะ
ยับ
กลับอีกแล้วฮะ จบแล้วไหม
เดินเข้าแล้วก็เดินออก
เหลือเหลือกี่เพลง
จากแล้ว
โอ้
จากแล้วมา
อยู่ไม่จบอีกแล้วฮะกลับอีกแล้วฮะ เนี่ยมองมืดงงนอนฮะเนี่ย เนี่ยงอแงกลับบ้านนะ อยากจะน้ำ
TikTok ชื่ออะไรนะ ฮะนี่ครับ เต๋าวัยรุ่นเสด็จครับ
ครับ เราไม่ต้องเสร็จฮะ เฮ้ย เฮ้ย
อะช่อง TikTok ชื่ออะไรนะวัยรุ่นเสด็จใช่ไหม
ใช่ต้องเสร็จเลย
เออไปติดต่อได้เลยเอ้ยไปติดตามได้เลยไม่ได้ไปติดต่อติดต่องานก็ได้
ดีครับ
จะเลขไลฟ์มันคนดูห้าร้อยกว่าด้วยตัวแรกตกใจ
อ้วนนะ ไปตะดูเลย
ไม่กล้าเข้า
โอ้ เอาเข้าไปตามติดเลยฮะ นี่
เต่าวัยรุ่นเสด็จครับ
ดาดา กองเชียร์ข้างนอกครับ กองเชียร์ข้างนอกยังมีอยู่นะ
โคตรสุด <laughs> เสียตังค์ยี่สิบบาท ซื้อตั๋วไปครับ แต่มาดูข้างนอกนะ
นอกครับ
เฮ้ยจะเสียยี่สิบบาทอะไรวะ
พี่เสียเพื่ออะไร
ฮะเสียเพื่อ
ผมยังงง
เขา เสียยี่สิบบาทครับ แต่มาดูข้างนอกฮะ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ตอนนี้ใหญ่บนสามอยู่ คอนเสิร์ตคาราบาวนะครับ ตอนนี้บัวลอยขึ้นแล้วนะครับสถานการณ์เป็นไงครับมาดูกันครับ